เผื่อให้เขาย้ายเผื่อให้เดี๋ยวเขาบอกกันนะ เออ เราบอกเขาบอกว่าถ้าเกิดแบบนี้จะ
ใช่ <laughs>
ใช่ใช่ แต่มันยาว
ใช่เลย ใช่
<laughs>
Good afternoon, beloved parents and all the guests. On behalf of Teeratada Phitsanulok School, I would like to welcome you to Teeratada Students Talent Show 2015. My name is Sarun Bowen from Mathayom 3 Zoo, and this is my partner.
My name is Chayada Chaicharoen.
I see that everybody feels great and all of you look really gorgeous in your Hollywood suits and dresses.
We would like to say thank you very much to our parents and our sponsors that fully support us.
This special event is planned in celebration of Christmas and the upcoming New Year, and to show the ability of the students. Next, may I invite Teacher Panama Potong and Teacher Payungsak Petchinda to be a formal MC for tonight. For this afternoon, sorry.
กราบเรียนท่านประธาน ท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต 39 ท่านผู้ปกครองและเกียรติผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน ในนามของคณะกรรมการจัดงาน Teeratada Student Talent Show 2015 ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่งานด้วยความยินดียิ่ง
ค่ะสำหรับการจัดงานในครั้งนี้นะคะเป็นงานที่เราจัดเป็นประจำทุกปีนะคะเป็นงานที่เด็กๆรอคอยนะคะเด็กๆก็จะให้ความร่วมมือในการจัดงานครั้งนี้เป็นอย่างดีค่ะ
ครับผมในโอกาสนี้ให้ขอกราบเรียนเชิญท่านประธานคณะกรรมการในการจัดงานท่านอาจารย์วรรณาสันติปาดาขึ้นกล่าวต้อนรับและกล่าวรายงานวัตถุประสงค์ในการจัดงานและลำดับต่อไปขอกราบเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่มัธยมศึกษาเขต 39 ท่านดร.กิติพงศ์ศิวพัฒน์ ขออภัยครับผมท่านดร.กิติพงศ์พิพัฒน์ศิวพงศ์ขึ้นรับกล่าวรายงานและกล่าวเปิดงานครับขอกราบเรียนเชิญครับ
กราบเรียนท่านดร.กิติพงศ์พิพัฒน์ศิวพงศ์คณะกรรมการจัดงาน คณะกรรมการบริหารโรงเรียนธีรธาดา ท่านผู้รับอนุญาตโรงเรียนธีรธาดาพิษณุโลก ท่านผู้ปกครอง และแขกผู้มีเกียรติทุกๆท่าน ในนามของคณะกรรมการจัดงาน Teeratada Student Talent Show 2015 ดิฉันขอต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่งานด้วยความยินดียิ่งในเทศกาลแห่งการให้เทศกาลแห่งความสุขสันต์หรรษาโรงเรียนเราถูกสอนว่า เราจะยืนอยู่ อย่างสุขสบายท่ามกลางความทุกข์ยากหิวโหยของเพื่อนมนุษย์ไม่ได้ นะคะเราจึงถือโอกาสนี้มอบเครื่องกระตุกหัวใจ ให้กับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลสมอแข มูลค่า 130,000 บาท เพื่อใช้ในกิจการของโรงพยาบาล ขอกุศลผลบุญแห่งการให้นี้ตกถึงทุกท่านด้วยเช่นเดียวกัน สำหรับวัตถุประสงค์ของการจัดงาน Teeratada Student Talent Show 2015 ใครขออนุญาตกราบเรียนท่านดังนี้ 1. เพื่อประเมินผลการเรียนการสอนที่เน้นให้เด็กได้ฝึกคิด ฝึกทำและฝึกนำเสนอ จากภาคทฤษฎีสู่การปฏิบัติ ตลอดจนฝึกฝนกระบวนการทำงานอย่างเป็นระบบของเด็กแต่ละวัย 2. เพื่อฝึกฝนการใช้ภาษาอังกฤษของเด็กตั้งแต่เยาว์วัย อีกทั้งเป็นการสร้างเวทีให้เด็กได้แสดงออกอย่างเหมาะสม อันเป็นการพัฒนาความเชื่อมั่นในตนเอง ในการที่จะปรากฏตัวต่อหน้าสาธารณชนในโอกาสต่อๆไป ข้อที่ 3 เพื่อสร้างกิจกรรมส่งเสริมให้นักเรียนได้รับการพัฒนาเต็มตามศักยภาพ เป็นไปตามความถนัดของผู้เรียน ดังที่จะปรากฏต่อสายตาของท่านทั้งหลาย ไม่ว่า จะเป็นผู้แสดงบนเวที ทีมงานสตาฟที่ต้องปรับเปลี่ยน ฉากในแต่ละตอน นักเรียนที่ทำงานเบื้องหลัง นักดนตรีนะคะที่ต้องเล่นสดๆทุกรอบการแสดง ซึ่งปีนี้ขอเรียนว่านักดนตรีเล่นได้ดีมากๆ บางคนเล่นเครื่องดนตรีหลายๆชิ้น ดังนั้นไม่ว่าเด็กของเราทุกคนทำงานเบื้องหน้าเบื้องหลังมีความสำคัญไม่มีกันนะคะจะขาดฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไม่ได้ อันหนึ่งการจัดการครั้งนี้ คณะกรรมการจัดงานได้รับการสนับสนุนอย่างดียิ่ง จากหลายฝ่ายโดยเฉพาะอย่างยิ่งจากท่านผู้ปกครองนักเรียน บริษัทห้างร้านทั่วไปเป็นอย่างดี ดังที่ปรากฏในสูจิบัตรที่อยู่ในมือของท่านแล้ว และที่สำคัญได้รับเกียรติอย่างยิ่งจากท่านประธาน ที่จะ เสียสละเวลามาเปิดงานให้เราให้เกียรติกับเราในวันนี้ อันเป็นกำลังใจต่อพวกเราอย่างยิ่ง บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว ดิฉันใคร่ขอกราบเรียนเชิญท่านประธาน ได้กล่าวเปิดงาน Teeratada Students Talent Show 2015 ณ บัดนี้กราบเรียนเชิญค่ะ
ท่านผู้รับใบอนุญาตโรงเรียนธีรธาดา ท่านคณะกรรมการจัดงาน คุณครู ท่านผู้ปกครองและท่านผู้มีเกียรติ ทุกท่านครับ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณทางคณะกรรมการจัดงานนะครับที่ให้เกียรติ ผมได้มาทำหน้าที่ เปิดงาน Teeratada Student Talent Show นะครับของทางโรงเรียนในวันนี้นะครับ แล้วก็ด้วยความยินดีเป็นอย่างยิ่งครับที่ได้รับเกียรติในครั้งนี้ ซึ่ง ทราบว่า ในการจัดงานครั้งนี้นั้น มีวัตถุประสงค์ที่จะให้ นักเรียนนะครับได้แสดงศักยภาพ ในตัวเขานะครับซึ่ง เด็กแต่ละคนนั้น ก็มีศักยภาพแตกต่างกันนะครับบางคนถนัดด้านหนึ่งบางคนถนัดอีกด้านหนึ่ง วันนี้เป็นการ ให้เขาได้แสดงความสามารถโดย ทำ ร่วมกันเป็นทีมนะครับต่อหน้าท่านผู้ปกครองแล้วก็ท่านผู้มีเกียรตินะครับ และอีกประการหนึ่งทราบว่า ต้องการที่จะ ฝึกให้นักเรียนได้ใช้ภาษาอังกฤษ ซึ่ง เมื่อสักครู่นะครับต้องขอชื่นชมจริงๆที่ มีนักเรียนนะครับของทางโรงเรียนเนี่ย สอบผ่าน IELTS ได้คะแนนสูงถึง 7 7.5 หรือ 7 นะครับ ก็ถือว่าเป็นมีความสามารถนะต้องขอชื่นชมจริงๆนักเรียน ในโรงเรียนของเขตพื้นที่ยังไม่สามารถทำได้ขนาดนี้เลยนะครับ ชื่นชมนะฮะที่เป็นการเปิดโอกาสนะครับแล้วก็ กระตุ้น ให้นักเรียนได้เห็นความสำคัญของ ภาษาอังกฤษ นะครับ เพราะว่าในโลก ยุคนี้ นะครับจำเป็นอย่างยิ่ง และไม่ใช่แค่ภาษาอังกฤษภาษาเดียวแล้วนะครับต้องมีภาษาที่3ต่อ นะครับ ไม่เหมือนรุ่นเรานะฮะภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษครึ่งๆกลางๆนะฮะเด็กสมัยนี้มันต้อง2ภาษาครึ่งหรือว่า3ภาษา4ภาษาด้วยซ้ำนะครับเป็นสิ่งจำเป็นเพราะนั้นจากการที่ได้รับทราบเนี่ย ต้องชื่นชมทางโรงเรียนธีรธาดานะครับที่ ได้ส่งเสริมให้นักเรียนได้ใช้ภาษาอังกฤษอย่างดีนะครับแล้วก็มีผลคะแนน ที่เป็นการสอบมาตรฐานนะครับ IELTS เนี่ย ได้คะแนนสูงนะต้องขอชื่นชมในโอกาสนี้ด้วย และสิ่งสำคัญนะครับวันนี้ ท่านผู้ปกครองแล้วก็ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านเนี่ย ก็จะได้เห็นความสามารถของลูกๆหลานๆนะครับที่เขาจะแสดงศักยภาพในตัวเอง นะครับในด้านต่างๆซึ่งทราบว่า เด็กแต่ละคนแม้ว่า อาจจะไม่ได้แสดงแต่เขาก็อยู่เบื้องหลังนะครับการแสดงเช่นควบคุมเรื่องแสงเรื่องอะไรเนี่ยเมื่อกี้ทราบว่า มีเด็กที่จบจากที่นี่แล้วก็ไปเรียนต่อทางอะไร Sound Engineer ใช่ไหมครับอย่างนี้เป็นต้นอันนี้ก็เป็นทักษะของเขา ซึ่งเป็น วัตถุประสงค์ของการจัดการศึกษาในปัจจุบันนะครับว่าต้องการที่จะ ส่งเสริมให้เด็กได้ เรียนหรือว่าได้ไปในทางที่เขาถนัด นะครับเขาถนัดทางไหนก็ส่งเสริมให้เขาไปทางนั้น ไม่ใช่จำเป็นต้องเรียนเหมือนกันหมดนะครับเพราะเด็กทุกคนอาจจะไม่ชอบ บางคนก็ชอบอย่างหนึ่งบางคนก็ชอบอย่างหนึ่ง เพราะฉะนั้นก็การส่งเสริมให้เขาได้ ได้เรียนหรือว่าได้เขาได้แสดงออกในสิ่งที่เขาชอบเนี่ย มันก็จะเป็นการต่อยอดนะครับแล้วก็เขาก็เรียนด้วยใจรักเรียนด้วยมีความสุข นะครับเหมือนกับเช่น มีอยู่สมัยหนึ่งที่ ไม่ใช่สมัยหนึ่งนะฮะสมัยนี้ด้วย ที่เราเคยได้ยินกันว่า Child Center นะครับ Child Center ก็คือยึดผู้เรียนเป็นศูนย์กลางก็คือว่าเอาเด็กเป็นตัวตั้ง นะครับเด็ก ถนัดทางไหน ทางโรงเรียน คุณครู นะฮะก็ต้องส่งเสริมให้เขาได้ ใช้ศักยภาพในตัวเขาให้มากที่สุดนะครับอันนี้ก็เป็นวัตถุประสงค์ของการจัดการศึกษาเช่นเดียวกันนะครับ ทราบว่าการจัดงานมีถึง6รอบด้วยกัน นะครับได้รับความสนใจจาก ท่านผู้ปกครองแล้วก็ท่านผู้มีเกียรติแน่นทุกรอบเลยนะครับอันนี้แสดงว่า ศักยภาพของนักเรียนรวมทั้งท่านผู้ปกครองเองท่านผู้มีเกียรติเองก็ให้ความสำคัญกับการศึกษา นะครับต้องขอขอบคุณไว้ณโอกาสนี้ด้วยในฐานะที่ผมก็เป็นคนหนึ่งที่อยู่ในวงการศึกษาเช่นเดียวกันนะครับ ครับ ต้องขอขอบคุณนะครับผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการจัดงานครั้งนี้นะครับทุกท่าน ทางภาครัฐและก็เอกชนนะฮะที่ให้การส่งเสริมสนับสนุนให้การจัดงานครั้งนี้นะครับสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีนะครับ ท้ายที่สุดนี้นะครับผมก็ขอถือโอกาส ช่วงนี้เป็น เดือนธันวาคมนะครับเป็นช่วงของเทศกาลคริสต์มาสแล้วก็ใกล้จะถึงวันขึ้นปีใหม่ด้วยนะครับ ก็ขอโอกาส กราบอาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะครับเมตโปรดดลบันดาลให้ทุกท่านนะครับแล้วก็ครอบครัว ได้รับแต่ความสุขนะครับความสมหวังคิดสิ่งใด ก็ขอให้สมหวังตามที่ปรารถนาทุกประการนะครับ วันนี้ได้เวลาสมควรแล้วนะครับผมขอเปิด งาน Teeratada Student's Talent Show 2015 ณ บัดนี้นะครับและขอ อวยพรให้การจัดงานบรรลุวัตถุประสงค์ทุกประการครับสวัสดีครับ